วันนี้มาชวนคุยเรื่องการทำ Affiliate คอนโด กันนะฮะ การทำ Affiliate คอนโด ซึ่งเป็นวิธีที่น่าสนใจในการสร้างรายได้เสริมจากการที่เราเนี่ยนะฮะแนะนำคอนโดให้กับผู้ที่สนใจที่จะซื้อนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับการทำ Affiliate กันก่อนนะฮะ มันคือการที่เรานำสินค้าหรือบริการของผู้อื่นมาแนะนำให้กับผู้ที่สนใจนะครับ และเมื่อมีการซื้อขายเกิดขึ้น เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำครั้งนั้นๆนะฮะ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นแรกก็คือการเลือกคอนโดที่เราจะต้องการแนะนำครับ ควรเลือกคอนโดที่มีคุณภาพและมีความน่าสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายของเรา ส่วนตัวผมนะครับทำคอนโดให้เช่าในย่านที่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย ซึ่งแน่นอนว่าในบริเวณใกล้เคียงมหาวิทยาลัยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนรุ่นใหม่ครับที่เป็นนิสิตนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าสถานบันเทิงครับรวมถึงการเดินทางอย่าง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็อยู่ในละแวกนั้นหมดนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับในการที่จะเลือกคอนโดเพื่อทำ Affiliate เราต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายในช่วงอายุพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆนะครับ ขั้นต่อไปคือการสมัครในการเป็น Affiliate นะครับกับโครงการคอนโดที่เราเลือกโดยปกติแล้วโครงการคอนโดจะมีโปรแกรม Affiliate ครับให้เราสมัครผ่านเว็บไซต์ หรือว่าผ่านตัวแทนขาย ตัวผมเองทำ Affiliate ผ่าน Asset White นะครับ ซึ่งมีแบรนด์หลายๆแบรนด์อย่างเคฟซีดเกษตรนะครับ เคฟลูมินัสบางมด และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจก็ลอง search Asset ไว้ได้นะครับ หลังจากที่เราสมัครแล้วนะครับ เมื่อเราได้รับการอนุมัติให้เป็น Affiliate แล้วเราจะได้รับลิงก์ซึ่งเป็นลิงก์เฉพาะของเรา เราก็สามารถที่จะนำลิงก์นี้ไปโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ บล็อกของเรา โซเชียลมีเดีย หรือแม้กระทั่งการทำ ad โฆษณาออนไลน์ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สิ่งสำคัญในการทำ Affiliate นั้น คือการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพและน่าสนใจครับ เพื่อดึงดูดผู้ที่สนใจให้คลิกผ่านลิงก์ของเราที่เรา generate ลิงก์ผ่านตัวแพลตฟอร์มที่เราไปสมัครนะครับ และทำการซื้อขายในที่สุด และผมนำ หก วิธีในการทำการโปรโมท Affiliate คอนโด ผ่านช่องทางต่างๆครับ มาแนะนำครับ อันแรกคือเริ่มทำเว็บไซต์แล้วก็บล็อกครับ สร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ เขียนบทความรีวิวคอนโดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านนะครับ หรือการทำ เอส อี โอ หรือว่า Search Engine Optimization นะครับ คือการใช้คำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับคอนโดในบทความของเราเพื่อให้เว็บไซต์ของเราติดอันดับในการค้นหาจาก Google นะครับ อันที่สองคือ โซเชียลมีเดีย ครับ ตรงไปตรงมาครับ อันนี้โพสต์ภาพวิดีโอ ภาพถ่ายต่างๆ หรือว่าวิดีโอ วิวต่างๆในบริเวณคอนโดครับเพื่อดึงดูดความสนใจ สร้างเนื้อหาที่น่าสนใจครับโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในคอนโด Facility ต่างๆ รวมถึงรีวิวจากผู้พักอาศัยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆ บริเวณใกล้เคียง อันที่สามครับ email marketing เป็นการสร้างรายชื่อผู้สนใจครับรวบรวมอีเมลจากผู้ที่สนใจคอนโดและส่งข้อมูลโปรโมทหรือว่าข่าวสารที่เกี่ยวข้องนะครับ อันที่สี่คือเรื่องของการยิง ad โฆษณาครับ Google Ad โดยใช้โฆษณาจาก Google เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมายที่กำลังจะค้นหาคอนโดในพื้นที่นั้นๆนะครับ Facebook Ad ก็เช่นเดียวกันครับ ใช้โฆษณาจาก Facebook เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายที่สนใจคอนโดโดยเฉพาะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าเราจะต้องรู้กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่นถ้าเป็นคอนโดใกล้ๆมหาวิทยาลัยหรือแหล่งงาน character หรือไลฟ์สไตล์ก็จะต้องผสมผสานกลมกลืนเข้ากับพฤติกรรมของคนในละแวกนั้นนะครับ อย่างเช่นนิสิตนักศึกษาก็จะเน้นในเรื่องของ Facility ส่วนกลางที่มีหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะทำให้คอนโดนั้นน่าสนใจกับกลุ่มลูกค้าประเภทนิสิตนักศึกษานะครับ ข้อห้าคือวิดีโอและพอดแคสต์ครับ สร้างคอนเทนต์อย่างเช่น YouTube สร้างวิดีโอรีวิวคอนโดหรือว่าทัวร์คอนโดเพื่อให้ผู้ชมเห็นภาพจริงครับ พอดแคสต์ก็อย่างที่ผมอธิบายทุกท่านอยู่เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียคอนโดนั้น อาจจะเชิญผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้พักมาแชร์ประสบการณ์นะครับ และข้อสุดท้ายเป็นการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะครับ คือการ collab กับ influ นะครับ ที่มีผู้ติดตามและมีความน่าเชื่อถือมาช่วยรีวิวคอนโด อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับใน อี พี นี้กับการสร้าง Passive income โดยการใช้วิธีการทำ Affiliate Marketing ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับ